สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการนำรถเข้าใหม่ของทางร้านมารีวิวนะครับ วันนี้ก็มากับสายสปอร์ตนะครับ เป็น Yamaha R1 นะครับ yzf R1 นะครับ เป็นรถโฉม 2010 นะครับ โฉมตัวนี้เป็นตัวหน้าเก็บนะครับ หายากนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้ ดูรอบๆคันนะครับ รถสีสวยนะครับ เครื่องเดิมโครงเดิมนะครับ คันนี้ไม่มีเปลี่ยนแปลงแก้ไขเลขเครื่องเลขโครงนะครับ ดูรอบๆคันนะครับ ความงามนะครับ ดูชุดสีนะครับ เดี๋ยวไล่เรียงของแต่งนะครับ ชิวหน้า Zero นะครับ Zero Gravity นะครับ กระจก CNC นะครับ มือเบรกอิตาลีเบอร์ 19 นะครับ เบอร์คลัตช์ Brembo อิตาลีนะครับ แฮนด์จับโช้คนะครับ กระปุกน้ำมัน Rizoma แต่งนะครับ สายถักนะครับ ล้อมาเชสนะครับ คันนี้ได้ล้อมาเชส M10 นะครับ จานหน้าเบรกเทคนะครับ แพงมีแต่ของแพงนะครับ จานหน้าเบรกเทคนะครับ ครอบถังคาร์บอนนะครับ การถังคาร์บอนนะครับ เกียร์โยงแต่งนะครับ พร้อมการ์ดเครื่องนะครับ นี่นะครับไปดูล้อมาเชสนะครับ M10 นะครับ ตามมาด้วยโช้คหลังนะครับ นี่ของแพงนะครับ TTX นะครับ Öhlins TTX นะครับ โซ่ทองนะครับ สเตอร์แต่งนะครับ ติด quick shift มาให้แล้วนะครับ เลขไมล์ 30,528 กิโลนะครับ เสียงเงียบๆเลยนะครับ ถ้าชอบลั่นๆไปใส่ท่ออีกชุดหนึ่ง จบเลยนะครับ แต่เนี้ยใส่ท่อเดิมมันดูเต็มดีนะครับ ผมว่ามันดูแน่นดีครับ โอเคนะครับ สนใจไงทักมาตามช่องทางที่ทางร้านได้ทิ้งไว้ให้นะครับผม จะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์ทางร้านมีให้บริการนะครับ สวัสดีครับ